ยังนะ เออ
เราดีใจเราดีใจ
ว่า
เออพ่อพ่อเป่า
เอาเด้อ จะว่าอยู่ในรถเด้อลูกเด้อ
พี่ทางนี้ทางนี้ชอบมาเลย โอ้เฮ้ย จะเกิดน้องพิงนั่น โอ้โอ้ของเพลงไปเลยนี่เดเบอร์เดทูยูเราอะ เฮ้ย สบายดีปะลุงกัน อ้าทู มาเฮือนไผลูกนี่ น้องพิงมาเฮือนไผฮะ เฮือนน้องวัดนาโบแม่นลูกโบแม่นเฮือนน้องวัฒนาเฮือนเอ้ยเป๋ว โน้ยเฮือนเอ้ยเป๋วลูก ไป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  ไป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  โอ้มันมาแต่เหิงเลยเดินบ่เสียง ไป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  ห้องห้องมาได้ห้องมาได้ห้องมาได้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเป่าได้ป่ะหรอพ่อ โอ้ยดูว่าเพิ่นเป่าแล้วว่าดบ่นี่ โอ้สบายดีเด้อทุกคนจ้าเจ้าของวันเกิดงามเลยนี่ โอ้ปากแดงปลอยอยู่นี่ สบายดีเจ้าของมันเกิดไผมันเกิดไผก้อนี่บ่ เออไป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 ให้น้องวัฒนาไป บ่ พอเพิ่นอุ้ยอุ้ยตกใจเบิด เออไป ไอ้น้องพิงยังหัวยองอยู่ พอเจ้าอัดเสียงบอกกินนี่ ไป ฮะ อยู่กันไม่ตู้เลย อยู่กันไม่ตู้แต่พวกแน่กว่านี่ตั้งแต่ละสภาพแต่ละคน กินข้าวกันแน่นตึงอยู่เดี๋ยวนี้
พิงคนงาม ใส่ชุดงามงามพิงงามนี่ แม่พิงงามใส่ชุดงามงาม ทุจากันนี่แหละ
อยู่ดิลูกไปหาอยู่ดิไป เอาไปไปสบายดีกันไปกอดน้องแน่ จ้าเอ
สบายดีกัน
สบายดีลูก
เห็นไหม
ส่งผมมาละ
สบายดีเด้อ สบายดี
เฮ้ยแต่ลูกเงิม
ดี
โอ้ยน้องฟิว มีน้องเนเน่เนาะโอ้ผิดเอิญเอิญชื่อลูกเราผิดเลย
ย่านคน
ไปดิไปดิน้ำนองอันไปดิน้ำนองลูกไป
คนละย่านคนบ่นี่บ่
ไป ว้างามแท้นี่ ไปใช้ป่ะนี่ ไปดิน้ำลูกไปดิน้ำนองไป อืม เจ้าของวันเกิดงามแท้วันนี้ปากแดงปล่อยอยู่อันนี้
งามขนาดบูดเด้
ก็น่าพูดแท้เจ้าของวันเกิดนี่ อ๋อ
เอาแม่เนี่ยโทรศัพท์ไปไหนเด้
เออ
โทรศัพท์
จักโหหอบผ้าหอบพอนมาพนังหุ่นกะ บ่ต้องปุ้งป่วยมาสกุลนี่มาเลย อืม ก็อีหยังเป็นอีหยังติสกุลไปสกุลมันนี่ดีนี่ เป็นยังดุนะ โอ้ย
มาครบแล้วครบแล้ว มาแล้ว เหลือแต่บิวตี้บ่ได้มา
เป็นยากวะ เสียงครึ่งแท้เลยเนาะ ฮะ เออคืออยู่เอ้ยเด้อลูกเด้ออีหลานนั่งน้องลูกอีหลานอย่าเป่าบ่ลูกบ่ เออ ตอนอึ่งเลยอึ่งเลย อึ่งอ่ะ อยากคืออยากคืออยู่ด้วยคนนะ มันเกิดเด็กน้อยกับม่วนแน่เนาะ พระจะเป่าก่อนวันนี้นะทั้งนี้นะ ตุ้ยแล้ว เย็นลมเหรอ
เจ้าของเค้กเค้กนะ
อืม
โอ้ตายโลดบาดตาย
แต่ละคนตายกักตายกัก แน่บาดเลย ให้ลูกไปให้เฮ้ยบาดนี้ เออ เฮ้ยเพื่อน โอ้ อ่า ของพิงมันนะ มาพี่ลูกหลานมาพี่นั่งนุ่งน่ะเออของน้องพิงบ่ลูกบ่โอเคลูก โอเคโอเคโอเคนั่งน้องลูกโอเค นั่งก่อนเด้อลูกเด้อ นั่งก่อนเด้อ เฮ้ย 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 ห้องเพลงดูห้องเพลงดูห้องเพลงดู ได้นะ ได้บ่ กินยังได้บ่ ยังให้ไปแต่แตกแค่น่ะบ่
หมูเลยนะ
เออ วันเกิดน้องพิงค์แล้ววะ กูหมูเอ้ยลูกว้าย บ่ให้เอื้อยไปลูกให้เอื้อยไปตัวนี้ เริ่มเป่าเค้กเลยมันเกิดเด็กน้อยกับม่วนดี เด็กมันเกิดเด็กน้อยนี่ม่วนก็มันเกิดผู้ใหญ่เลย
กุ้งเนาะงามเลยกุ้งนะ มาชื่อสวัสดิ์ชั้นป้างามอย่างไร
อืม
ยังนั่นน่ะ
ยังลูก
ยักญาติกัน
เอาขนมมาให้แน่ไว้ห่อหนึ่ง โอ้โหยืนให้หลานเจ้าผู้ เอเออยู่ ปดีน้อย เออ แล้วก็รักษาเค้กนั่นกัน
แกก่อนมัว
เออรักษาเค้กเลย ใครอยู่บ่ลือ เสือขาวดิพี่เลี้ยงไผ
เห็นไผเรียก
เออเลี้ยงวัดบ่ เออ
ไปบอกข้างในไปทางนั้นนะ
น้องเพลงบัดพี่เลี้ยงเป็นผู้ชายได้น้องพิง
เออไปทางนั้น
อืม แล้วแต่ทางใดว่างหรือทางใดบ่ว่างสิ เอาขมือน้องพิงบ่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป่า
งามอีเนาะเฮ้ย
เอาไปตั้งไว้คุณนะ
เท่าไรได้นี่ กูเป็นแต่อย่างแท้นี่บ่ตัดกะยาเด้อไว้โชว์เบิ่ง บ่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 ตัดหลดทางพุ่นมาแล้วอย่าพาลูกอย่าพา
ปาร์ตี้เลยคืนนี้ว่า
เออ อืม ไฟลูกไฟไฟ เลย จะจะเป็นเทียงยังกันทั้งนั้นกัน เนี่ย นังก็ นังขนาดนังนะ
มาไปแจกเค้กเค้ก
อย่าพาลูกล่ะอย่าพา กำลังเริ่มจุดเค้ก
ปินหามึงนั่งเออบัวได้ลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง ให้คนเป่าคนคนกินเลยก็ได้
เดี๋ยววันเกิดน้องพิงก่อนแม่จะจัดให้ก้อนตอนนี้นะลูกเด้อ เอาตัวไหนลูก โอ้เอาตัวนะ เอาตัวนี้เป็นยัง อันนี้มันน้อย
น้อย อยากได้ใหญ่ๆบ่
อืม
ยังใหญ่แท้
อันนี้มันน้อยเห็นนะ
เด้อห้องเพลงก่อนละวะเฮ้ย
เอาเลย
ห้องเพลงก่อนละวะเนาะจังเป้า
ไปลองเพลง
อืม
จีจ้าได้หนึ่งสองสามนะแม่เลยนะ
อืม โอ้ยเนาะ
เขาถ่ายรูปนะแม่ถ่ายรูปเค้กก่อน นะ
เนาะ
เออ
เพราะยังจะน้อยก่อนก็ได้ห้องเพลงก่อนเป็นยัง
ไปแม่ร้านเคยร้องไงนี่ทั้งนี้
เนาะ
ร้องเพลงก็ลูกเพลงอีก
พิงห้องพิงปะมือพิง เอาไหมลูก
วันเกิดนี่สิ
ไปไหม
งอแบบที่บ่คักปานใด
เอาลูกเอาไหมลูกเอาไปไปเฉยเป่าไว้ลูกไว้ เอ้ยทำทำเจ้าอย่าเป่านะห้องเพลงก่อน ห้องเพลงก่อนพิง
ห้องเพลงเป่าแล้วพิง เอ้ยขออันห้องนะฮะ
ลุงลุงพักกล้องหน่อยนะแป๊บนึง
คักละแม่ให้ละ
เออฮะเอาบาดนี้ ขนาดเจ้าของเฮือนน่ะ ถ้าว่าคนอื่นไปปิดจะกี่ทำได
อืม
เออ
ใช้เปลวได้ใช่ไหม
เบลพี่ลูก พี่
โอ้ยบ่แม่งานเกิดแล้วว่าเราก็บ่กล้ามาแล้ว
มาถ่ายรูปมามา
ลูกอะไร
อาจจะได้เป่าเค้กเนาะ
เออ
อ่าอยู่เฮียงกันจักบาทแน่
อันอันนี้ทางหน้าได้เนาะอันพูดไปยัง
น่ะทิ้งน้องนะ
อ่า
เออพากันเออคืนว่าลูกไหนโอ้โอเคลูกโอเคเนาะได้เป่าอยู่ลูกได้เป่าอยู่
เอาห้องแบบสดๆเลยนี่เนาะบ่ต้องใช้
เออ
อ่าเปิดเพลงเปิดหยังเด้อห้องแล้วก็ตบมือนำกันเด้อ
หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน
เด้อ เนี่ยบ่
เอา
ขอกำลังใจนี่เอาจุดก่อนนะ
หนึ่งสองสามก่อน
เอ
เออ้
หอมหอมแก้มแม่น้ำครับ หอมแก้มแม่น้ำ เอา
ว่าค่ะว่ามันบ่แม่นแล้วตัวนี้
เอาบางทีเราอยากหอมอยู่จักแม่กะ
เด้อหันหน้ามาแน่ยิ้มยิ้มแน่ถ่ายรูปจักบาทแน่
ได้กัน แก้แก้แม่กันในห้องก่อน
โอ้ลานกระไร
เอาเอาเลยเนาะ อ่าหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอีกที Happy birthday Happy birthday Birthday Happy birthday
เอาไป
Happy birthday to you อ้าว มาเด้อ
ยังนะ
เป็นอย่างนี้
เออ
เราดีใจเราดีใจ
ว่า
มามา มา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 
เออพ่อพ่อเป่า
มาเด้อ จะว่าอยู่ในรถนะเด้อลูกเด้อ
พี่ทางนี้ทางนี้ชอบมาละ
ว่า
เป่าไม่ได้นะ
ไอ้ว่าอะไรคุณเป่าลูกไปลูกมันเลย
โอ้ยลูกลายยัง
อันนี้แหละว่ามันน้อย
เบรกไม่จะเป็นยังไง
นี่เป่าเลย
อันนึง
พูดพูดพูดเป่าได้อยู่ พูด
สอง
เอา
เดี๋ยว เอาเฮ้ย
ไป
เอาแม่
เอาลูกหัวนะ
เออเดี๋ยวรอเลยเป่ากันให้ฉะนั้นยังไม่ยังได้รุ่นนี้เอ้ยเป่าแล้วจะได้ปาด
จะสิได้สิได้เป่าน้
อ่ะเป่าเป่า
เป่าไว้เป่าไว้
โอ้ยปีหน้านี่เป่าเทียนอย่างเดียว เป่าเทียนแล้วเป่าทูบ
เป็นอย่างนี้บัดเนาะ
เป็นก้อน
ไปเห็นพิเศษมานี่
มัวพิสูจน์
ำเฮ้ย
เป่าทุกคน
อย่าก้นขึ้นใหญ่ได้วะแล้ว เอาไปต้นเขา
อ่า
เอาเด้อวันนี้พี่น้องเลย
อันใหม่ขอได้หน่อยนึงเอาเจียงไหมมาอยู่ไหนหน่อย
เออ อยากหุ่นซ่อมอยู่หุ่น
พ่อมาอยู่นี่
เปลี่ยนอยู่ดิ ร้านก็ไป
โอ้ย
กันนะลูกนะอาย
มันเกิดบ่คือคิดเลยพี่น้องเป็นแท้
ได้ได้
แม่หลาน
พิษ ไปไปพิษ
พ่อเป็นเฮ็ดพิสูจน์นะ
พิษสูตรบักไดไอ้นี่เนาะ
ต้องมาเคลียร์กันหลังไม่ได้เลยนี่นะพิสูจน์แท้ๆพิสูจน์อย่างที่เออ
ต้องดูได้ป่ะนะ
เฮ็ด ใส่เป่าหน่อยไหมลูกเป่าหน่อยไหม
พิงเป้ามานี่
เฮ็ด เน็ต ตัวซ่า
ไปเห็นแน่แน่น่ะพอใจนะ
เคลียร์ปัญหา เคลียร์กันว่าเป็นไร
เที่ยวได้เที่ยวออกมาอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของมันเกิดแล้วแบบนี้ เนาะ เออ
แขกขึ้นกว่าจะของเกิด
เกิดอะไรขึ้นกับเกิดแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับแขกไอ้เจ้า
พอแล้วลูกผิง
เอาหัวลูก
คือกันแล้ว
เราเป็นไงเราเป็นเราเป่าเค้กเลย
มันปาดลูกปาด มันปาดลูกนะ
โอ้โอ้โอ้
แดงอะไรอะไร
บอกขึ้นทำน้ำพิงใช่ไหมในคุณ
จิ้มเลยพุ่น เอามือจิ้มเลยลองเลย
มาคุกเค้กเลยสิ
มันจะของมันเกิดขึ้น ขึ้นกว่า
ขึ้นกว่าจะของวันเกิดอีกดิ
ลูกลูกนี้เราไม่เคยให้ลูกแม่เอาที่ไหนมา
พี่เด้พี่เด้ คือขึ้นว่าอีกอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวได้ยังลูก
หน้าปุ้งอะให้แน่นะปุ้งปุ้งอันนึงอะ
เป่า ตอนไหน เป่าตอนไหน เป่าตอนไหนเรา เอาดิงู จะมาอยู่แล้วพอดูเป่าชักแม่พอเป่าแทน แม่เป่าให้
พาลงไปเอาลูก
ตาลงไปเอาลูก
บอกไม่ได้ยืมกันได้แล้วพาลงเอาลูกว่าไว้ไว้เด้อว่ะ อืม
บ่ใช่ บ่ใช่
เอ้า
แม่บ่ใช่
หืมหืม
ใช่
ได้บวงนะลูก ให้แม่ถ่วยมาแม่ถ่วยมาแม่จานให้ลูกเด้ออ่ะนั่งลงลูกหลานนั่งลง นั่งเลย
สงสารแม่ด้วย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอเคดูอ่ะพอลูกหลานไหวบัดนี้บวง นี่นี่แม่ให้นะลูก ทางนี้จับอันนั้นไว้แล้วนี่
กันได้ทำกัน ยันทันกันว่ามันจะจับกล้อง
มีแต่นะตอนนี้ก็มีแต่เตรียมผูกแขนมาเลยเนาะเจ้าของมันเกิดอารมณ์บดีกำลังไปเคลียร์ทางนี้ก็จะกิ้มอยู่นี่คอยรักษาเค้กอยู่ตอนนี้ อย่าเฮ็ดได้ลูกอย่าลูกละ น้องพิง พอ ตาลงเทิมมาเลยเฮ้ย สองคนอยู่เพิ่นนี่ อย่าเฮ็ดน้องพิง โอ้ ไม่เอ้ยสิเอ้ยจัดการเจ้าเลยนี่ อย่าเฮ็ดลูกหล่ะอย่าเฮ็ด
บาทนึงอะบาทนึงหายตุ้ย
โอเคพอบัดนี้โอเคลูกนั่งถ่าบัดนี้นั่งถ่าลูก เออเออนั่งถ่า
จะพาน้องเฮ็ดให้กินเริ่ม
น้องก็กินเรา
อันนี้ก็ทำได้ปล่อยไปให้
แต่ต้องเริ่มกับหัวเลย เฮ้ยบุญวานเนี่ยเด้อป้าลุงเด้อเนาะวันเกิด เด็กๆมวนชื่น เนาะ แต่รอถ่าเจ้าของมันเกิดออกมาแล้วก็ผูกแขนเพิ่นได้บาดนี้เจ้าของมันเกิดนี้เรา อย่าเห็นน้องพิงพ่อลูก เพิ่งเลย เพิ่งในป้าลุงรักตุ้ยวันเกิดอันน้อยเค้กเอื้อยแล้ว
เอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งเอาหนึ่งพ่อเออ
อืม
นั่นนี่แบบนี้ เออ บ้านจะบ้านกินเลย
เอาออกก้อนเทียนนั่น <laughs> งามดีเนาะผมไปแต่ตัดจ้ะ ไปได้เดี๋ยวบ่ของเกิดนั่น
ไม่ใช่ของตาย
นะป้าวันนี้ <laughs> โอ้ยไปตัว
ลูกไปหาอยู่เนาะ เอาเกิดลูกให้บ้านนี่โอ้ย
เจ้าจะแกล้งลูกบ่เจ้านั่น
ยังก็บ่ถึกบาดนี้
นี่ เออคอยหาซื้อกระเป๋านี่ไหนน้องพิงนะ
เอาไปคือกินบ่กิน
เออ ป้าไปเอาปุ้งมาพิงป้ายาลูก ปุ้งมันงามไปนอกจากของมันเกิดออกมาแล้วบัดนี้ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนให้พี่น้องเอ้ยวุ่นวายชุลมุนชวนน้องตีไปจกเอาจกเอาเลยนี่
ใส่กันอะไรคุกลูกเหรอ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ <laughs> บ่เพื่อเพิ่นสิปาดนั่นน้องพิงจกอิ่มแล้ว <laughs> โอเคป้าลุงเลยไปเด้อป้าลุงเด้อเนาะ